จัดให้มีการนะครับประชุมเพื่อประเมินการปฏิบัติงานนะครับโครงการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับผมพันตำรวจโทถาวรผลกล้ารองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลานะครับขออนุญาตทำหน้าที่เป็นเลขาที่ประชุมนะครับในโอกาสแรกนะครับขอ
สันภูสิริผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษครับ และคณะกับผมพันเอกบันเทิงเหล่าเจริญ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาก็ รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านและคณะ ได้ให้ ได้มาตรวจโครงการเครือข่ายส่วนร่วมของประชาชนในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบล ครับ หรือ Stronger Together ในส่วนนี้ครับ ก็ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะให้ท่านพันตำรวจโทถาวรผลกล้ารองผู้กำกับป้องกันปราบปรามเป็นผู้ขับเคลื่อนในการโครงการทั้งหมดได้รายงานผลการปฏิบัติครับขออนุญาตครับผม
ความความทุกข์ของชาวบ้านทั้งหมดนี่ เรารับมาหมดนะครับ ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะให้ทางคณะตรวจนะครับ แนะนำทีละคนนะครับ เชิญท่านรองกำพลครับ
กราบนมัสการครับแล้วก็
สิบสองนายแต่ว่าได้มอบหมายให้ตำรวจทุกคนนะครับทุกนายที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยได้ทำได้ปฏิบัตินะครับกำหนดพื้นที่เป้าหมายและตามโครงการนี้กำหนดเป้าหมายหลักไว้หกเป้าหมายนะครับคือเรามีหกตำบลแต่เราจะกำหนดไว้ทุกเป้าหมายแต่ได้สั่งว่าให้ทำทุกพื้นที่ก็คือทุกเป้าหมายนะครับตรงนี้ก็คือในเป็นเป้าหมายทั่วไปนะครับหลังจากนั้นก็จะดำเนินการตามขั้นตอนเจ็ดขั้นตอนตามงานตชสนะครับหรือสถานตำรวจชุมชนสัมพันธ์นะครับ เริ่มตั้งแต่นะครับ ผู้บัญชานะครับ ก็ ของสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลามีพันเอกบันเทิงเหล่าเจริญนะครับมีผมพันตำรวจโทถาวรผลกล้านะครับเป็น หัวหน้าชุดปฏิบัติการครับต่อเลย ครับ ผู้ใหญ่บ้านสารวัตรนะครับและก็ผู้ช่วยนะครับ ระดมกำลังกันในการออกตรวจเป็นชุดปฏิบัติการในเวลากลางคืนโดยมีท่านนายอำเภอเนี่ยได้ไปร่วมปล่อยแถวได้ไปร่วมมอบนโยบายด้วยครับทำให้สรุปก็คือเราสามารถป้องกันเกี่ยวกับเหตุเกี่ยวกับทรัพย์นะครับเกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยได้และที่สำคัญเนี่ยสามารถจับกุมนะครับคนร้ายที่ไปก่อเหตุลักมาดมัดน้ำ ประปาเนี่ยได้นะครับด้วย ชุดของผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่หกตำบลเกาะยอนะครับร่วมกับทีมงานชุดปฏิบัติการนะครับสามารถจับได้ตำรวจก็ไปรับตัวแล้วก็ดำเนินคดีปรากฏว่าจากการสอบสวนขยายผลแล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยเคยก่อเหตุมาแล้วเป็นสิบครั้งสิบกว่าครั้งนะครับก็เป็นที่ต้องการตัวของตำรวจเราก็ถือว่าเป็นผลการปฏิบัติ ที่ ยอดเยี่ยมนะครับของของทางฝ่าย ปกครองนะครับร่วมกับทางฝ่ายภาคประชาชนในพื้นที่นะครับตรงนี้เราก็ยกมาเป็นป่าโหนดโมเดลนะครับตรงนี้ที่จะนำเสนอเดี๋ยวท่านจะได้ชมรายละเอียดจากวิดีทัศน์อีกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อไป ก็เป็นภาพผลการบัตรนะครับนี่คือการช่วยเหลือประชาชนนะครับไม่ว่าจะชาร์จแบตเตอรี่ต่างๆนะครับ ต่อไปครับ ความสำเร็จการประชาสัมพันธ์นะครับตามรูปแบบต่างๆนะตรงนี้ครับก็มีการทำอย่างสม่ำเสมอสุดท้ายนะครับเราสามารถควบคุมสถิติคดีห้ากลุ่มนะครับตามที่ตลกำหนดขึ้นมานะครับว่า กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามเนี่ยคือต้องเกิดลดลงนะครับเขาเรียกว่าเป็นคดีเกี่ยวกับชีวิตร่างกายเกี่ยวกับทรัพย์เนี่ยเมื่อไปดำเนินการแล้วมาเปรียบเทียบก่อนกับหลัง
สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนจากผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น ผู้นำธรรมชาติ ผู้นำกลุ่มสาขาวิชาชีพต่างๆ ผู้นำความคิด ครู หรือข้าราชการบำนาญ บุคคลที่มีบทบาทและยอมรับในชุมชน เช่น อาสาสมัครตำรวจชุมชน อปพร อสม ปราชญ์ชาวบ้านทั้ง หก ตำบล จำนวน ห้าสิบสี่ คน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยการพบปะพูดคุยกับเครือข่ายแนวร่วม เพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาว มีช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ชุดชุมชนสัมพันธ์ ผ่านช่องทางต่างๆ เช่น ไลน์ Facebook Clubhouse เพื่อแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่ มีการขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนไปยังหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ประชาชนจิตอาสา ในการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ตลอดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ ได้ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชนเป็นประจำและต่อเนื่อง การรับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในตำบล ชุมชน หมู่บ้าน ทั้ง ห้า ด้าน และได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจ สำหรับปัญหาอื่นๆ ก็ได้ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการแก้ไขต่อไปเป็นที่เรียบ
ก็ขอเชิญท่านประธานนะครับได้ สอบถามเพิ่มเติมหรือว่าจะให้ชี้แนะแนวทางการปฏิบัตินะครับตลอดถึงเครือข่ายที่เชิญมาวันนี้จะได้พูดสนับสนุนครับขอเรียนเชิญครับท่าน
ก็ต้องชื่นชมนะวันนี้จริงๆผมติดภารกิจประชุมด้วยแต่ผมก็ต้องมาที่นี่เพราะว่า ถือว่ามาให้กำลังใจแล้วก็ แสดงความขอบคุณนะในเรื่องของการทำงานร่วมกันกับฝ่ายตำรวจ เพราะเฉพาะยิ่งโดยในพื้นที่ตำบลเกาะยอเนี่ย ที่เป็นพื้นที่ที่เราลงไปดูเนี่ยครับ เป็นพื้นที่เมื่อเมื่อเดือนที่ผ่านมา มาคัดเลือกสุดยอดเส้นทางจาก ยี่สิบ เส้นทางเหลือ สิบ เส้นทางของประเทศผมก็ไปให้กำลังใจเหมือนกันของสำนักวัฒนธรรม วันนี้ก็เรามาของตำรวจผมก็มาให้กำลังใจเช่นเดียวกัน ตำบลเกาะยอเนี่ยเป็นตำบลที่ถือว่าอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุขนะ เขามีกลุ่มไลน์นะผมก็อยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยนะครับเขาแจ้งข่าวสารผมก็เปิดดูทุกคืน มีแจ้งว่ารถมาจอดทิ้งไว้สองสามวันแล้วใครตามเขาก็ได้ ได้เฝ้าระวังได้ดูแล แต่เพราะอย่างยิ่งตำบลเกาะยอเนี่ยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยต่างประเทศเนี่ยมากันเยอะ เพราะพื้นที่ปลอดเหตุคนปลอดภัยเป็นเรื่องที่สำคัญ ในส่วนผมก็ได้บูรณาการร่วมนะแล้วก็ตอนที่ปล่อยแถว ผมก็ไปไปร่วมกลางคืนนะครับแล้วก็เห็นการปฏิบัติ ใน
ซึ่งทำให้การควบคุมคดีอาชญากรรมนี้นะครับค่อนข้างจะได้ผลนะครับจะมีปรากฏน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้นอย่างป่าโหนดโมเดลเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งนะครับในการที่จะสร้างโมเดลขึ้นมานะครับในจุดหนึ่งแล้วก็นำไปใช้ในพื้นที่ต่างๆนะครับเป็นภาพรวมนะครับผมก็คิดว่าวิธีการนี้นะครับจะเป็นวิธีการที่ทำให้เราสามารถที่ทำให้พี่น้องประชาชนนะครับนอนตาหลับได้นะครับผมเองก็มาจากกยก่อนนะครับมาจากป่าโหนดเนี่ยมาก่อนนะครับก็เห็นการปฏิบัติงานมาก่อนนะครับก่อนที่จะโยกมาเป็นนายกเทศมนตรีที่ตำบลเกาะลูกช้างนะครับเกาะลูกช้างระยะหลัง
นะครับให้ท่านมาฟังเอาเฉพาะหน้านะครับเพื่อแสดงความคิดเห็นออกมาสดๆครับตรงนี้ก็ก็ท่านก็ได้รับฟังนะครับและนี้เรามีอีกสองท่านนะครับที่ จะต้องแสดงความเห็นต่อนะครับซึ่งท่านเป็นตัวแทนของท้องถิ่นนะครับซึ่งเมืองสงขลาเนี่ยนะครับเรามีท้องถิ่นอยู่ทั้งหมดหกที่หกแห่งครับก็ทางสถานีตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาเนี่ยได้จัดทำ เอ็ม โอ ยู นะครับก็เรียกว่าได้ทำข้อตกลงนะครับในการสนับสนุนงบประมาณหรือว่าจัดกิจกรรมที่เกี่ยวกับงานยาเสพติดเรื่องความปลอดภัยเรื่อง จราจรนะครับตรงนี้เราทำครบทั้งหกที่นะครับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้จริงๆแล้วเนี่ยทางตลเนี่ยก็กำหนดลงมาเลยว่าต้องทำครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เมืองสงขลานี่ทำครบนะครับตรงนี้ก็ก็ถือว่าเป็นทำตามคำสั่งนะครับตรงนี้เราเราจะพิจารณายังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเราทำตามคำสั่งทำตามแนวทางแล้วก็ทุกส่วนให้ความร่วมมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ ขอ
ของ ผู้ประเมินนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทาง ท่านรองสุรพงศ์สรุปให้ฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปเดินทางไปพบประชากับประชาชนเชิญท่านรองสุรพงศ์
หน่วยงานมาบูรณาการมีท้องถิ่นมาช่วยกันขับเคลื่อนถึงอยู่ได้ตำรวจอยู่แล้วก็ย้ายแต่ท้องถิ่นอยู่กับท่านเพราะฉะนั้นตรงนี้ ผมเชื่อว่าความยั่งยืนจะอยู่กับท้องถิ่น แล้วก็ลักษณะของสารสัมพันธ์ที่ผมเห็นตรงเนี้ย ผมเชื่อว่าไปในทิศทางที่ดีแล้วก็ ที่บ้านป่าโหนดใช่ไหมฮะที่ทำเป็นโมเดล ทำเป็นโมเดลเกี่ยวกับเรื่องมาตรวัดน้ำประปา ผมคิดว่า เดี๋ยวท่านนายอำเภอคงคงคงต้องเห็นภาพครอบคลุม ทั้งทั้งพื้นที่เพราะว่ามีมีตัวนำร่องแล้วพอตัวนำร่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็องค์คาพยพในในพื้นที่เนี่ยร่วมกันขับเคลื่อนเนี่ยผมเชื่อว่า ในสิ่งที่ท่านนายอำเภอต้องการเห็นและทางท้องถิ่นต้องการเห็นเนี่ยผมคิดว่าไปไปถึงจุดหมายแน่นอนและอีกส่วนหนึ่งคือ ผมเนี่ย เรียนด้วยความเคารพจริงๆ ไปตรวจมาหลายภาคกับทางคณะและผู้บังคับบัญชา ตั้งใจรอมาสงขลาเลยนะ ผมเนี่ยตั้งใจรอมาสงขลาเลย เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยสงขลาเนี่ยได้ระดับรองแชมป์ประเทศไทยนะ ได้รางวัลดีเยี่ยมอันดับสอง โดยอันดับหนึ่งอยู่ที่สมุทรสาคร แล้วเสร็จเรียบร้อยปีนี้สงขลาก็ได้แชมป์ของภาคอีก ตอนนี้สิ่งที่ท่านขาดคือแชมป์ประเทศไทย ท่านขาดคือแชมป์ประเทศไทย ผมก็หวังว่าท่านน่าจะมีโอกาสที่จะ ขึ้นไปหยิบถ้วยอันนั้น นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เรียนให้ทางที่ประชุมทราบนิดหนึ่ง ปีที่แล้วเราประเมินสิบโรงพัก แต่ละกองบัญชาการแต่ละภาคเนี่ยส่งแค่หนึ่ง หนึ่งโรงพัก เพราะฉะนั้นมีบชนภาคหนึ่งถึงเก้าก็เป็นสิบ สิบหน่วย สิบโรงพัก สงขลาได้ที่สอง แต่ ผลปรากฏว่าปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยทางผู้บังคับบัญชาคือทางตลพิจารณาเห็นว่าบางหน่วยเนี่ยกำลังพลมันน้อย ห้าสิบหกสิบ คนไปแข่งกันหน่วยที่กำลังพลสองสามร้อยห้าร้อยมันไม่เป็นธรรม เพราะฉะนั้นทางตลก็เลยจัดเป็นสองดิวิชั่น เกรด A เนี่ยโรงพักเมืองประเภทนี้อยู่ชั้นหนึ่งแข่งกันสิบโรงพัก เกรด B ก็พุ่มกับเหมือนกันแต่เป็นโรงพักชั้นสองปริมาณงานน้อยกำลังพลน้อยแข่งกัน แบ่งถ้วยกันเป็นสองสนามไม่งั้นเพื่อความเป็นธรรมแต่ตอนนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ ก็ขอให้สภ สภเมืองสงขลาโชคดีนะครับแล้วก็ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ แต่โดยภาพรวม ก็ไม่ผิดหวังครับไม่ผิดหวังแต่ยังตรวจไม่ครบรู้สึกยังเหลืออีก ภาคสาม
กยเนี่ยไปที่วัด หายอนะครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบนาทีนะครับก็จะมีเครือข่ายพี่น้องประชาชนนะครับมี ท่านกำนัน เรามีโอกาสแล้วนะครับมีท่านเจ้านะ อำเภอเมืองสงขลาเนี่ยท่าน พระครูวิรัตธรรมโชติด็อกเตอร์เนี่ยนะครับท่านได้มาร่วมกับเราด้วยนั้นก็ถือโอกาสทำบุญได้เลยนะครับมาแล้วทุกท่านจะได้รับบุญทุกคนพร้อมๆกันนะครับกิฟไป
มีซองเพิ่มนะมีซองเพิ่มนะ
โชคดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยตัวเอง และถึงครอบครัว และทุกคนทุกท่านเถิด
เอาฝั่งนู้นไม่มา มีอีกท่าน มีอีกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แล้วเราไปตรงนู้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญท่านที่หัวโต๊ะ
ตรวจเยี่ยมนะครับได้เดินทางมาที่วัดพะยอนะครับตำบลกอยอนะครับวันนี้ก็ มีท่านร้อยตำรวจโทโกวิทพัฒนียะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลกอยอนะครับและก็ ท่าน ชัยยุทธสมคนนะครับเป็นกำนันตำบลกอยอและก็ประธานกตตรสภ.เมืองสงขลานะครับมีนางสาววรลักษณ์สวคนนะครับเป็นกตตรสภ.เมืองสงขลานะครับอธิบาย ความเป็นไปมาของหมู่บ้านตำบลของตำบลเกาะยอนิดนึงขอเชิญครับ
คน กำนันตำบลเกาะยอ และ ประธานคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจ สถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสงขลา ก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านและคณะ ได้เข้ามาเยี่ยมเยือน ประชาชนเครือข่ายการมีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรม ของตำบลเกาะยอในวันนี้ ซึ่งเกาะยอประกอบไปด้วยเก้าหมู่บ้าน
ประธานนะครับท่านพลตำรวจโท สันภูลศรีนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้พบปะกับพี่น้องประชาชนครับเชิญครับ
ที่ สงขลาก็บ่อยพอสมควร ผ่านเกาะยอก็บ่อย แต่ว่าไม่เคยเข้ามาในนี้ นะครับก็เห็นแล้วเออดีนะครับ วันนี้ที่คณะที่พวกผมมาก็คือมาประเมินมันมีการแข่งขัน ระดับโรงพักทั่วประเทศนะครับแล้วก็สภ.เมืองสงขลาเนี่ยได้ที่หนึ่งของภาคเก้าเขาจะต้องไปแข่งอีกสิบโรงพัก เพื่อจะได้ที่หนึ่งของประเทศของสำนักงานแห่งชาตินะครับแล้วก็คณะที่มาของพวกผมวันนี้ก็คือมาประเมินโครงการนะครับคราวนี้ไอโครงการนี้เดี๋ยวผมจะให้ทางคณะอธิบายให้ฟัง แต่ว่า วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้ก็คือทำยังไงให้ บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้พี่น้องนะครับไม่ได้เฉพาะเรื่องอาชญากรรมอย่างเดียวทุกเรื่อง เป็นหน้าที่ตำรวจต้องรับฟังแล้วก็นำไปแก้ไขถ้าแก้ไขไม่ได้ก็ต้องไปแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแก้ไข นะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางคณะ กรรมการที่มาด้วยแนะนำตัวเองนะครับ
ก็ดีดีใจครับที่ได้กลับมาตรวจกันอีกครั้งครับ
ครับสวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสุรพงษ์เหมือนประพงศ์รองผู้บังคับการกองแผนงานอาชญากรรมเป็นคณะ ตรวจประเมินครับ
ท้องถิ่น และผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ร่วมกันทำงาน ทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะครับ นอกจาก ตำรวจจะเป็นโซ่ข้อกลางแล้วเนี่ย ผมคิดว่า จะลดความ เหินห่างระหว่างตำรวจกับชาวบ้านได้พอสมควร ได้ปรึกษาหารือได้ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราก็หลายๆคนก็รู้ว่า ชาวบ้านกับตำรวจมีความห่างเหินกันพอสมควร เมื่อโครงการนี้ นำมาปฏิบัติใช้ อย่างจริงจังโดยความร่วมมือของท้องที่และท้องถิ่น ซึ่งเป็นโครงการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งนะครับ จะช่วยให้ ตำรวจกับชาวบ้านเนี่ย มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน มีความใกล้ชิดกัน คิดกิจกรรมร่วมกันทุกๆเรื่องนะครับ ไม่ว่าเรื่องการลดอาชญากรรม หรือความร่วมมือต่างๆนะครับ เมื่อกี้เมื่อที่ท่านคณะกรรมการพูดแล้วว่า นอกจาก ลดอาชญากรรมแล้วยังช่วยงานอื่นๆได้ด้วยนะครับ ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ชาวบ้านรับความเดือดร้อนที่ชาวบ้านต้องการช่วยเหลือนะครับ ซึ่งตำรวจเนี่ยจะเป็นข้อกลางได้ลำดับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยในนามผู้บริหารท้องถิ่น ที่ผ่านมาในโครงการเนี้ยได้สนับสนุนรถของอบตมาหนึ่งคันใช้ในการตรวจตรากลางคืน ซึ่งผมเองเนี่ย
ส่วนตำบลเกาะยอนะครับซึ่งท่านได้การสนับสนุนรถได้สนับสนุนงบประมาณได้สนับสนุน กล้องวงจรปิดนะครับซึ่งเกาะยอเรามีค่อนข้างจะครอบคลุมนะครับเพราะว่าเส้นทางเข้าออกจุดเสี่ยงทั้งหลายแหล่เนี่ยท่านได้สนับสนุน ให้ในพื้นที่ได้อย่างเต็มที่นะครับแต่ที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนของ กำนันนะครับซึ่งท่านมีกำลังของฝ่ายปกครองซึ่งมี ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยนะครับทั้ง อาสาสมัครภาคประชาชนเนี่ยได้มาร่วมกันนะครับในการที่จะ ดูแลพื้นที่นะครับร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอยากให้ท่านกำนันเนี่ยนะครับซึ่งเป็นประธานกตตรสภ.เมืองสงขลาด้วยเนี่ยได้ได้กล่าวยืนยันและก็ได้ นำเสนอถึงสิ่งที่ได้มีส่วนร่วมนะครับในตำบลเกาะยอนี้นะครับขอเชิญครับ ครับต่อไปเชิญท่านกตตรครับเชิญเชิญมอบ หลายหลายคืนก็ขอบคุณพวกเรานะครับที่ได้ออกตรวจเนี่ยเราวันนี้เราก็เห็นแล้วว่าผู้ชาเนี่ย ในส่วนของตำรวจเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญเมื่อกี้นายอำเภอแกก็พูด นะแกให้ความสำคัญว่า มาปล่อยแถวมา ทำให้พวกเราเนี่ยมีความเข้มแข็งกันขึ้นสุดท้ายก็คือผลประโยชน์ที่ได้ก็คือชาวบ้านนะได้ท้องถิ่นท้องที่ได้ก็คือความปลอดภัยนักท่องเที่ยวเข้ามาแม้จะมากินมาใช้มาอยู่แม้จะไม่ได้เราโดยตรงแต่ก็ได้ท้องถิ่นอย่างน้อยอบตก็เก็บภาษีได้นะครับ จากการขายของจากการ เปิดที่พักอะไรต่างๆแบบนี้ก็ถือว่าพวกเราได้ทำให้ส่วนรวมของเกาะยอเนี่ยดีขึ้นนะครับก็โดยการเสียสละของพวกเราทุกคนที่ท่านผู้ทรงคุณวุฒิก็พูดว่าเนี่ยผมเองหรือตำรวจเนี่ยอาจจะไม่อยู่ประจำต้องย้ายตรงนั้นที่นี่ก็อาจจะไม่อยู่ประจำเลยแต่แต่พวกเราเนี่ยต้องอยู่กันตลอดเพราะบ้านเราวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่พวกเราได้ช่วยกันออกตรวจลาดตระเวนในเวลาค่ำคืนต่างๆเหล่านี้นะให้เพื่อจะให้เห็นมันภาพมันออกไปว่าไอ้คนร้ายมันเห็นแล้วมันกลัวเออกอยมันมีกำลังพร้อมนะมันก็จะไม่กล้ามาก่อเหตุนะสองชาวบ้านนักท่องเที่ยวมาถึงเห็นเขาก็มีความอบอุ่นใจนักท่องเที่ยวมาเลยก็ไม่รู้ อ่า แน่นอนจะเป็นแน่นอนอ่าช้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 าเออไป
การรองรับนะครับโครงการของรัฐบาลเรื่อง ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับทางสถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาก็ได้มีการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลนะครับซึ่งในตำบลเกาะยอนี้เป็นตำบลที่ มีความเข้มแข็งทั้ง สามฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองนะครับฝ่าย ท้องถิ่นนะครับฝ่ายพี่น้องประชาชนเนี่ยที่ได้ร่วมมือกับทางเจ้าที่ตำรวจในการ ออกตรวจ ลาดตระเวนเพื่อการป้องกันเหตุนะครับเน้นการป้องกันนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เหตุเกิดขึ้นนะครับโดยการ จัดกำลังเป็นชุดปฏิบัติการร่วมกันระหว่างตำรวจกับทางฝ่าย ผู้ใหญ่บ้านนะครับทางฝ่าย สารวัตร กำนันนะครับและก็พี่น้องประชาชนที่เป็น เครือข่ายในการป้องกันอาชญากรรมเนี่ยออกตรวจหมุนเวียนกันในแต่ละคืนนะครับโดยได้รับการสนับสนุนจากท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยอในการสนับสนุนรถตรวจการนะครับ และก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับได้สนับสนุนดูแลอำนวยความสะดวกต่างๆจนสามารถที่จะสร้างพื้นที่ของเกาะยอเนี่ยให้เกิดความปลอดภัยนะครับและก็ มีการปราบปรามในเรื่องของการจับกุมนะครับคนร้ายที่เข้ามาก่อเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลักมาตรวัดน้ำประปาก็ตามนะครับซึ่งก็มีผลการบัตรที่สามารถ จับกุมคนร้ายได้หนึ่งรายแล้วก็เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุมาแล้วหลายครั้งซึ่งเป็นที่ต้องการตัวของทางตำรวจอยู่นะครับซึ่ง โครงการนี้ก็จะได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องและ ต่อต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันเป็นโครงการที่ได้ประโยชน์กับพื้นที่และพี่น้องประชาชนนะครับทำให้ สร้างความปลอดภัยสร้างความสะดวกสร้างความสะอาดให้กับพื้นที่นะที่ นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติก็ตามที่เข้ามาอย่างพื้นที่เกาะยอนะครับตรงนี้ก็ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเกาะยอแล้วเราก็ทำไปทุกตำบลนะครับแต่ตำบลเกาะยอเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ ประสบประสบความสำเร็จนะครับได้ได้ดีนะครับตรงนี้
ทีนี้